สวัสดีครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ เมื่อวานนี้ครับแอดกับอาจารย์ไข่ ไปที่วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาท นะครับกะ ไปเป็นสะพานบุญให้ FC ครับ นะครับไปเป็นสะพานบุญให้ FC แล้วก็ไป ทายความคืบหน้าของงานบูรณะโบสถ์ของวัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาทให้ FC เบิงนะครับเนาะคือติดตามความคืบหน้านั่นแหละ นะครับแล้วก็ คุณศิริลักษณ์ พรหมโมนะครับที่เพิ่นฝากปัจจัยมาฝากแอดไปทำบุญซึ่งเพิ่นจองเสา โบสถ์ไว้หนึ่งต้นนะครับ แอดก็ นำไปมอบถวายให้กับ พระมหากลางน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็น ผู้ดูแลงาน ก่อสร้างบูรณะโบสถ์ นะครับ หลังจากนั้นก็ล่วงเลยไปหาพระมหากลางป่านะครับ ไปเอาเครื่องปิ้นครับ <laughs> ก็ จริงๆก็บ่ได้ว่าจะไปหาพระมหากลางป่าหรอกครับแต่ว่าให้ว่าไปวัดนั่นนะครับไปวัดนั่น ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นจะไปอาจารย์ไข่ครับเพิ่นจะไปเอาเครื่องปิ้นนะครับซึ่งพระมหากลางป่าท่านก็อยู่ที่วัดนั้น นะครับ แอดบ่ได้ตั้งใจว่าจะไปเอาแนวทางตัวเลขอย่างนี้ครับแต่ว่าไป รอบนี้เพิ่นถามว่า เอาอยู่บ่ตัวเลขว่าซั่น เอาอยู่บ่ตัวเลขนะครับ งวดที่ผ่านมาแอดก็ไปคือกันครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถามอีหยังนะครับ แอดก็บ่ได้เอาแนวทางมาลงแต่ว่ารอบนี้เพิ่นถามครับ แอดก็แปลกใจอยู่ดอกว่าเอ้า ปกติเพิ่นจะบ่ถามเด้ครับ คือกันกับงวดนั่นเลยครับงวดที่เขาบนเขาล่างอะ ไปทำบุญนะครับ เพิ่นก็ถามว่าเอาอยู่บ่ตัวเลขว่าซั่น พระอาจารย์ พระมหาเพิ่นน่าจะมั่นใจ มีความมั่นใจในแนว หรืออีหยังก็บ่ฮู้คือกัน นะครับเพิ่นจังค่อยถาม นะครับปรากฏว่างวดนั้นเขาบนเขาล่างงวดนี้เพิ่นถามอีกแล้วนะครับ เพิ่นถามอีกแล้ว แอดก็ได้ว่าเอาครับผมพระอาจารย์ครับเอา นะครับ ที่จริงก็มี FC หลายท่านคือกันที่เพิ่นติดตามแนวทางของพระมหากลางป่าอยู่แล้วก็ เบิ่งในคอมเมนต์ที่แอดลงไปเมื่อวานนี่เนาะ ที่แอดลงคลิป วัดป่านฤนาถครับ ที่แอดไป บอกในคลิปว่าแอดจะไป วัดพระมหากลางป่า FC คอมเมนต์ว่าแอด จังใดก็ไปฮอดไปถึงแล้วอย่าลืมเอาแนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่ามาให้เบิ่งนำ รออยู่สั่นรอติดตาม นะครับ เอา แอดกะ ได้มาแล้วครับเอามาให้เบิ่งนะครับ มดกัดอีกแล้ว โอ้หลายได้หมดนี่ โอ้ขอเก่าจังหน่อยก่อนครับ โอ้โห โอ้ทุกมือนี่มดกับปวกเป็นตะนายอีหลีครับผม เอา แนวทางตัวเลขครับ รอบนี้มีพิเศษครับ มีเลขนั่งมาให้นำครับ แอดนี่แหละครับแอดคิดว่า สาเหตุ ที่เพิ่นถามเพิ่น พระมหาเพิ่นบอกว่างวดนี้ มั่นใจอยู่ดิ นะครับก่อนจะกลับครับเพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจอยู่ นะครับ มั่นใจคือกันกับงวดที่ออก03นั่นล่ะงวดนั้นแอดจำบ่ได้ว่าล่างมันออกหยังเนาะครับเนาะ จำบ่ได้ว่าล่างมันออกหยังแต่ว่ามันเข้าบนเข้าล่าง ไม่แน่ใจว่า85หรือเปล่า นะครับ คิดว่า สาเหตุ ที่พระมหาเพิ่น มีความมั่นใจนี่แอดว่า เป็นเพราะว่าเพิ่นได้ตัวเลขนั่งสมาธิมานะครับเลขนั่งสมาธิ งวดนั้นคือกันนั่นล่ะครับเพิ่นได้เลขนั่งสมาธิมาครับ นี่เป็นตัวเลข ที่พระมหาให้มานะครับ ปกติตัวเลขเพิ่นจะมี5-6หางนี่แหละครับ นะครับเป็นว่าอีหยังวะ เป็นตัวเลขคำนวณ นะครับ งวด ล่าสุดที่แอดเอามาลงก็เป็นตัวเลขคำนวณ5หางถ้าแอดจำบ่ผิดนะ แต่ว่ารอบนี้ครับมีตัวเลขคำนวณอยู่2หาง เอ้ย3หางครับคือหลัก8 81 83และ84เป็นตัวเลขคำนวณครับ แต่ว่า เลขนั่งสมาธิครับ ที่พระมหา เพิ่นก็นั่งสมาธิปฏิบัติเป็น กิจวัตรนะครับเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นแหละ นะครับแต่ว่ารอบนี้ครับ มันมีเลข91กับ94โผล่เข้ามาในสมาธิครับ บ่ได้ว่าสินั่งเอาเลขครับแต่ว่ามันมาว่าซั่น นะครับคือนั่งปฏิบัติเป็นกิจวัตรนะครับเป็นกิจวัตรเป็นวัตร เป็นวัตรนั่นล่ะ แต่ว่า มันโผล่ขึ้นมาครับ94 91กับ94นะครับแต่ว่ามีตัวที่มั่นใจ นะครับมั่นใจ ตัวนี้ อยากหาปากกาแดงก่อนครับ ใช่ละ มั่นใจ91ก็สั่น แอดก็บ่ ได้สอบ่ได้ ถามซอกแซกไปหรอกว่าพระอาจารย์เป็นหยังคือมั่นใจเลข91นะครับ แอดก็ เพิ่นว่ามั่นใจตัวนี้ก็เอ้ามั่นใจตัวนี้ก็มั่นใจตัวนี้ นะครับถามหลายๆก็ ปัดสิดูบ่ดีนะครับ นี่แหละครับ มั่นใจเลขนั่งสมาธิ เลขที่เห็นในสมาธินะครับมั่นใจเลขนี้91นะครับ แต่ว่า จะมาบนหรือจะมาล่างกับหมู่คือกัน หรือจะไม่มาก็ไม่รู้คือกัน นะครับ91อีกแล้วครับผม นะครับ แอดก็ได้ลอตเตอรี่มาอยู่ดอกครับ1991อย่างละ2ใบ นะครับ แต่ว่า บ่กล้า ที่จะลงทุน มันดังโพดครับแอดก็เลย เป็นยันยานนะครับเป็นยันยาน มานี่ เลขของพระมหากลางป่าครับ มีเลขตัวหนึ่งที่แอดรู้สึกว่าแอดมักอยู่ด้วยครับ81นี่ครับ มักอยู่ครับแต่ว่ามักไปข้างล่าง นะครับมักไปข้างล่าง91 19ดังเกินไปมันมาเทื่อมันแฉลบมาหา81ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงหลังๆมาเนี่ยมันมักเอาเลขตัวเก่ามาออกอยู่ครับเอาเลขตัวเดิมมาออก81เพิ่งจะออกไปงวดก่อนหน้านี้ครับมันอาจจะกลับมาอีกเป็นไปได้บ่ นะครับคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเลขเพิ่งจะออกไปมันน่าจะออกดอก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับแล้วก็19ดังเกินไป1991มันอาจจะแฉลบมาออกใกล้ๆ19กลายเป็น1881ก็ได้เหมือนกัน นะครับเฮาก็ต้อง อ่านใจรัฐบาลนำคือกันครับอ่านใจกองสลากนำคือกันครับ นะครับอ่านใจกองสลากเบิ่ง เอานะครับกับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจังไดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางของพระมหากลางป่านะครับ ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่พระมหาบอกว่ามั่นใจนะครับ ปกติแล้วพระมหาจะไม่พูดถึงเรื่องมั่นใจหรือไม่มั่นใจนะครับ แม้แต่งวดที่แตกบนแตกล่างงวดนั้นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นมั่นใจนะครับเพิ่นถามแค่ว่าเอาอยู่บ่แนวทางเอาอยู่บ่ตัวเลขนะครับ ถามให้ไม่ได้ไปถามเอา แต่ท่านถามให้นะครับไม่ถ้าเป็นยังซี่นี่ก็หนารุ่นครับหนารุ่นนะครับ น้อยนักน้อยหนาไม่ใช่น้อยนักน้อยหนาตั้งแต่ติดตามแนวทางมา พระมหากลางป่าไม่เคยพูดว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจ โอ้หมาอะไรแง่ <laughs> อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวแอดจะเอาควายลงน้ำแล้วก็ผูกคมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เดินทางไปจังหวัดบึงกาฬต่อไป ไปหาน้องนิดนะครับ ไปติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วก็ไปทำบุญนำนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ